ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HCare TRD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว มูลนิธิร่วมกตัญญูจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างเป็นทางการเข้าสู่ปีที่ 52 ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูสำนักงานใหญ่บางพลีตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการมูลนิธิร่วมกตัญญูนำโดยดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมด้วยนายสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธินางภาวิณีปาลวัฒน์รองผู้จัดการมูลนิธินางสาวสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรืองเลขาธิการมูลนิธิบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนายอธิวัฒน์สนิทวงศ์ณ อยุธยารองหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนายสุรินทร์สู่สวัสดิ์ผู้จัดการฝ่ายกฎหมายมูลนิธิร่วมกตัญญูนำคณะผู้บริหารคณะกรรมการเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูร่วมกันจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างเป็นทางการโดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน9รูปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสภ.บางพลีและกองพิสูจน์หลักฐานตัวแทนบริษัทเอกชน ICRC เข้าร่วมพิธีและมอบกระเช้าแสดงความยินดีมูลนิธิร่วมกตัญญูหรืองีเต็กตึงเป็นมูลนิธิในประเทศไทยก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2513 ดำเนินงานสาธารณะในการเก็บศพช่วยเหลือผู้ประสบภัยและศูนย์วิทยุสื่อสารรวมถึงงานการศึกษาโดยมูลนิธิร่วมกตัญญูตั้งอยู่เลขที่ 19 หมู่ 13 ถนนลาดกระบังกิ่งแก้วบางพลีมีศูนย์ประสานงานและประกอบพิธีศพที่วัดหัวลำโพงถนนพระรามที่ 4 กรุงเทพมหานครมูลนิธิร่วมกตัญญูเกิดขึ้นจากคุณสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองพ่อค้าขายกาแฟชาวจีนโดยได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสกว่าในชุมชนแออัดตรอกโรงหมูกล้วยน้ำไทยโดยเฉพาะกับคนจนที่ตายแล้วไม่มีเงินซื้อโลงศพต่อมาขยายวงจรจากท่าเรือคลองเตยไปถึงพระโขนงพระประแดงบางขุนเทียนโดยใช้ชื่อศาลหลวงปู่เอี่ยมจนในปีพ.ศ. 2513 วันที่ 22 มิถุนายนมูลนิธิร่วมกตัญญูได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายภายใต้การจัดตั้งโดยคุณโรจน์ โชติรุ่งเรืองและคณะกรรมการรวม 15 ท่านซึ่งมีคุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองเป็นผู้บริหารงานและคุณรัตนาภรรยาเป็นเลขาธิการหลังจากที่คุณโรจน์ได้ถึงแก่กรรมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิจึงได้ยื่นขอเปลี่ยนใบอนุญาตจัดตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูมาเป็นชื่อคุณสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองเป็นประธานกรรมการเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2530 โดยมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆทั่วราชอาณาจักรรวมถึงเจ็บป่วยฉุกเฉินและงานด้านการศึกษามาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ 52 แล้วภายใต้สโลแกนเรามาจากประชาชนเราเป็นของประชาชนเราทำหน้าที่รับใช้ประชาชน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก